อันนี้ อันนี้อย่าโกหกกันนะ
อ่า สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามจังหวัดนครพนม แล้วก็เจอกับน้องๆฝั่งทางสปปลาว ก็เลยวันนี้ลองพามาพูดคุยดีกว่า จากฝั่งสปปลาวอ่ะ เราพูดตรงๆนะครับ ใครๆก็รู้จักอยู่แล้ว ทีมดังทีมหลักอย่างพวกนาวาศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เราลองมาคุยกับน้องๆในทีมที่เป็นว่าทีมกลางๆ ทีมที่เป็นเกรดรองลงมาดีกว่า ว่าว่าน้องๆเขารู้สึกไง ตอนเนี้ยตอนเนี้ยผมอยู่กับช่างแดงกำลังหลอกแลกตังค์น้องๆไม่ใช่หลอกแลกหลอกผมเนี่ยแลกตังค์อยู่กับช่างแดง คือดื่มกันเยอะจะ
ไปเดี๋ยวไปกดไปกดติดตามเลยชื่อชื่อเพจอะไรล่ะ
โอเค น้องๆน้องๆเพจเรารักเรายาวเพจที่มีแอดมินโสดที่สุดในโลก
เคยเคยเคยไหมเคยเคยเคยเรารักเลยยาว
อ่าน้องน้องฝั่งฝั่งฝั่งสปปน่าจะไม่รู้จักเพจนี้ อ่าน้องๆทุกคนสวัสดีหน่อยครับสวัสดีครับ
สบายดี
สวัสดี
สบายดี
อ่า อันนี้
สบายดีเขาพูดมันสบายดี
น้องๆปกติอยู่ฝั่งนู้นกันอ่ะพายทีมเรือชื่อว่าทีมอะไร
อ๋อ โปรโมทได้โปรโมทได้เลย สาวคำม่วน สาวคำม่วง
สาวคำม่วน
อ่า
สาวคำม่วน วันนี้วันนี้วันนี้ข้ามมาพายฝั่งนี้ด้วยปะเหมือนเหมือนเหมือนชื่อเรือนี้เข้ารอบรองด้วยไหมครับ ได้เข้ารอบไหมอ๋อตกเลยเฮ้ยไม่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 เราอย่าไปซีเรียสคือ เราอะมาทำเต็มที่แล้ว น้องๆอะทำเต็มที่แล้วใช่หาประสบการณ์อ่าเออพูดดีมาก
อ่า
เอ้ยน้องน้องหล่อมากพี่ขออนุญาตขออนุญาตหันหันออกมา
เฮ้ยอย่างนี้แจกเสื้อแจกเสื้อพูดพูดแจกเสื้อแล้วอย่างนี้ต้องแจกเสื้อ
ถอดมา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 เนาะอ่า เราบอกหน่อยเรือเราอยู่บ้านใด อะไรวะพูดไม่ถูกว่าบ้านไหน
นี่นี่เจ้าของเฮือบ้านพี่
เอาจริงจริงว่าเอ้าแล้วพี่ก็ไม่พูดพี่ก็อยู่นิ่งๆแนะแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน แนะนำตัวก่อน
ชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อพี่ แนะนำตัวชื่อพี่
ชื่อหวา ชื่อหวาน
ชื่อว่า อ่า
อ่า ชื่อพี่หวานชื่อพี่หวาน
อ่า
ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยแล้วพี่หวาน
ทีมทีมเรือพี่อยู่บ้านไหน
บ้านยางคำเมืองเสบังไฟ
อ๋อโอเคพี่แล้วก็พาน้องๆมาแข่งวันเนี้ย
อันนี้จะเอาเท่าไหร่
เป็นไงบ้างพี่ถือว่า อ่า เอางี้
แลกหมดเนี่ยเขาจะเอาตังค์ไปซื้อเสื้อ
พอใจกับผลงานน้องๆที่มาไหม
โอ้หลายตังค์นะ
พอใจนะครับ โอเค
ฮะ
ถือว่าสนุกแล้วพี่
อ๋อจงไว้ไปแล้วอ่ะ
ร่วมด้วยช่วยกัน โอเค ขอบคุณมากครับ ก็อยู่กับทีมงานทางฝั่งสปปเราคือจริงเฮียวันเนี้ยคอนเทนต์คอนเทนต์หลักๆ คือนั่งแลกเงินกัน อยากได้ฝั่งไทยเราอ่ะ
เอาละเอาเอาเนี่ยเอาเอาของว่างเลยไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องนั้น
อยากอย่างอย่างผมอ่ะอย่างช่างแดงแล้วก็ แฟนช่างแดงอยากได้เงินของฝั่งน้องๆกัน ก็เลยมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพูดคุยกันสนุกสนาน
อันนี้แสนห้าแสนห้าสามร้อยแสนห้าจะสามร้อย
แลกแลกเงินกัน อ่าแต่ถ้านะ
นู่นดูพี่ไม่ใช่ดูพี่
พี่พี่วิชาญข้ามไปฝั่งลาวมาครับผม
แต่ว่าขากลับเดินมาครับ
เดี๋ยว
เดินมาสองกิโลครับ น่าจะสามร้อยบอก
อ่าอ่าเนี่ยผมให้ดูบรรยากาศสนุกสนุก
แลกตังค์เมียผมไม่เคยเห็นแบงค์หลังแลกตังค์เขา
เอาไปไปไม่มาอยู่แล้วจะเอาไป
เปล่า บอลโดนหลอกไปห้าร้อยแล้ว
ว่าไม่นั่งเรียนฮีโร่เลยที่แรก
จริงไหมพี่ บรรยากาศใครไม่รู้อ่ะ เหมือนนั่งเล่นไพ่เล่นไฮโลกันนะทุกคน
อันนี้ อันนี้ อันนี้แสนห้า
บรรยากาศคืออันเนี้ยผมรู้สดๆคุยกับน้องๆ เปลี่ยนเป็นกล้องหลังไม่ได้ ไม่งั้นแบบสนุกเลย
ไม่เป็นไรหรอก
แสนละห้าร้อยเปล่า
ตอนนี้แสนละกี่บาท ก็ก็จะแลกตังค์ไปซื้อเสื้อพี่วิชาญ
ประมาณนั้นแหละแสนละห้าร้อย
จริงๆจริงๆผมอยาก present อยู่คนหนึ่งผมคิดว่าสาวไทยติดแน่
นะ
น้องน้องน้องเดี๋ยวนะแนะแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
อันนี้อันอันนี้
ชื่ออะไรนะ
อันนี้สามร้อยละ
ชื่อบี
บี
อันนี้ อันนี้แสนห้า
อะไรนะ
บีบีเดอะสกา
อ๋อบี้อ๋อชื่อชื่อน้องน้องบี้ครับจากฝั่งสปปลาวพายเรืออะไร
สาวคำม่วน
สาวคำม่วนนะครับ
เนี่ย
แต่สาวสาวๆอยาก
ฝากฝากฝากสาวๆอ่า
ฝากสาวสาวสาวๆอยากม่วนพี่แนะนำเลย อ่าทีเนี้ยแอดมินโสดอยู่แล้ว
มวนแน่
ไม่มีใครเข้าหาแอดมินแล้วตอนเนี้ย ไม่มีใครมาหาแอดมินแล้ว อ่าดูน้องๆน้องๆนั่งก็บรรยากาศสนุกทุกคน
ได้ ได้สามร้อยสี่สิบ แต่แต่สามร้อยสี่สิบ
เรียวเรียว ริมน้ำโขง
อ่า แสนห้า
แสนห้า
โอ้โห
โอ้เป็นไง
โอ้โห
นี่นะ กลับไปใครจะมาลงเรือนี่มีเงินแสนห้า
เวลาจ่ายจ่ายใบละห้าร้อยนี่คือ
เป้าจ่ายเงินกีบ ฮะแสนสามร้อย
สามร้อยสี่สิบ
พี่วิชาญขายเสื้อตัวแสนห้า
โอเคทุกคนวันนี้ผม ดูแบบสั้นๆสั้นๆ บรรยากาศสนุกสนุกๆแค่นี้ดีกว่าครับ บ๊ายบาย